พี่น้องครับวันนี้ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาให้ยื่น ข้อเท็จจริงเพิ่มในประเด็นที่40 สว 40 สว ยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษกรณีตั้งพิชิตชื่นบานเป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บวกเพิ่มไปกับเศรษฐาทวีสินศาลเลยบอกว่า ให้รัฐบาล เศรษฐาทวีสินเนี่ย ทำประเด็นเพิ่มเติมมา ส่งพยานมา ประเด็นเพิ่มเติมของรัฐบาลคืออะไร ประเด็นเพิ่มเติมของรัฐบาลก็คือรัฐบาลบอกว่า40 สว ไม่มีสิทธิ์ยื่นเรื่อง ดำเนินการไต่สวนเพราะว่าเป็นสวที่รักษาการ นี่เขาพูดตั้งแต่ต้นนะเขาดักตั้งแต่ต้นว่าสวไม่มีสิทธิ์ แต่เผอิญว่า สวที่ ดำเนินการทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้บอกสวรักษาการ เขาบอกว่าจนกว่าจะมีสวชุดใหม่มาดังนั้นอำนาจทางกฎหมายเป็นอำนาจเต็ม 100% ที่จะสามารถดำเนินการได้ นี่คล้ายๆกับกรณีของทักษิณชินวัตรนะ เขากูรูคนกฎหมายกูรูกฎหมายคนเดียวกันไง กูรูกฎหมายก็คือ วิษณุเครืองาม กรณีของตั้งพิชิตชื่นบานเขาก็ไปสู้ในประเด็นว่า40 สวไม่มีอำนาจในการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ เนี่ยเขาไม่ได้สู้ในข้อเท็จจริงกรณีของทักษิณชินวัตรเขาก็ไปสู้ในประเด็นว่า พนักงานสอบสวนชั้นพนักงานสอบสวนที่มีการตั้งขึ้นมาอัยการถูกชี้นำพนักงาน สอบสวนถูกชี้นำไม่มีความชอบธรรมตั้งแต่ต้น นี่เห็นไหมเขาไม่ได้สู้ในข้อเท็จจริงเพราะข้อเท็จจริงมันตาย ความหมายคือว่าถ้าสู้ข้อเท็จจริง ตายทั้งคู่ ตายทั้งเศรษฐาตายทั้งทักษิณชินวัตรคำว่าตายหมายถึงว่าเลี่ยงไม่มีสิทธิ์แพ้ทางกฎหมายชัดเจน เขาก็บอกว่าต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็ส่งพยานเพิ่มเติมพยานของรัฐบาล ผมอยากให้ส่งมากที่สุดอะ เขาจะส่งวันที่17วันจันทร์นี้ ผมอยากให้ส่งสัก5 คน 10 คนเลยใช้เวลาในการสืบข้อเท็จจริงไต่สวนข้อเท็จจริงยาวหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าสอบพยานไต่สวนพยานให้ไปพูด5 คนผมเชื่อว่า ฝั่งของรัฐบาลพูด5 คนไม่ตรงกันสักคนหนึ่ง ให้ยื่นเลย วันที่ 17 เขาจึงให้ทั้งรัฐบาล ให้ทั้ง ฝ่าย 40 สวยื่นข้อเท็จจริงเพิ่มและรายชื่อพยานเพิ่ม ข้อเท็จจริงของรัฐบาลยื่นแล้ว มีแล้วเตรียมแล้ว พยานของรัฐบาลมีแล้วก็เลขาธิการกฤษฎีกาเลขาธิการสำนักงานครม.ก็เป็นฝ่ายของรัฐ ผมอยากให้สอบข้อเท็จจริงเพิ่มอีกอย่างที่บอกไป 4-5 คนรับรองพูดไม่ตรงกันสักคน แต่ฝ่ายสว ยื่นเตรียมยื่นรายชื่อพยานมา มี3 คน ตัวตึงทั้งนั้นน่ะสวมี1คุณดิเรกฤทธิ์สวดิเรกฤทธิ์เจ้าภาพหลักที่เดินเรื่องนี้ เป็นสวสุรินทร์นะ นี่บ้านคนบ้านเดียวกันต้องพูดหน่อย <laughs> เป็นสวจังหวัดสุรินทร์ อีกคน เป็นตัวตึงสายนี้เหมือนกันสวสมชายแสวงการ อีกคนเนี่ยพี่ชายผมเอง เป็นนักสู้เป็นทนายความเป็นนักเคลื่อนไหวต่อสู้ร่วมกับพวกเรามา100 กว่าวันตั้งแต่ยกแรกสวประพันธ์คูณมี แล้วผมเชื่อว่า3 คนไม่ต้องเตรียมกันหรอก ให้หลับตาพูดเลยพูดตรงกันเป๊ะข้อมูลชุดเดียวกัน ข้อมูลมันมีข้อเท็จจริงอันเดียวก็อย่างที่บอกอ่ะหนึ่งอำนาจสว มีสิทธิ์ในการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ถ้าไม่มีสิทธิ์ศาลท่านจะรับเรื่องไว้พิจารณาทำไมท่านก็ตีตกตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีสิทธิ์ยื่นเรื่องไปศาลก็พิจารณาบอกไม่รับเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ในการรับเรื่องแต่นี่ศาลท่านรับเรื่องไว้พิจารณา17ให้ยื่นข้อเท็จจริงเพิ่มให้ยื่นพยานเพิ่ม18นัดฟังการพิจารณาไม่ได้บอกว่า18จะตัดสินนะ ไม่ใช่ว่าวันอังคารนี้ศาลจะตัดสิน18นัดฟังการพิจารณาว่าจะมีคำสั่งเช่นไรเช่นบอกว่า18ศาลนัดฟังคำสั่งทางคดีเลื่อนไปอีก1 เดือน ให้มาฟังเดือนกรกฎาปลายเดือนอะไรประมาณนี้ดังนั้น18ไม่ใช่วันตัดสินว่าจะตัดสินลงโทษเศรษฐาทวีสินหรือไม่ เป็นการนัดฟังคำสั่งทางคดีว่าจะพิจารณากันยังไงแบบไหนยังไง เพราะ17ยื่นพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเพิ่ม กรณีของ พรรคก้าวไกลก็เช่นกันพรรคก้าวไกลก็ให้นำเรื่องไป17 18ก็พิจารณาว่าจะพิจารณาแบบไหนอะไรยังไงยังไม่ได้ตัดสินในวันที่18ดังนั้นนี่วันที่18นี่หลายคนบอกว่าเป็นวัน1 2 3 4ยังไม่ใช่ เป็นวันที่ต้องฟังคำสั่งศาลว่าศาลจะมีความเห็นในการทางคดีแบบไหนยังไงที่ไม่ใช่การตัดสินคดี นี่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของทักษิณชินวัตรเนี่ยสำคัญ เพราะมันเกี่ยวพันกันไง เพราะเขาใช้ลมหายใจคนเดียวกัน ทั้งรัฐบาล ทั้งทักษิณชินวัตรพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่วันนี้ประกาศให้หมอลำเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ผมก็งงมากนะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรไปดูมวยไทยที่เขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็ประกาศซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ไปดูหมอลำที่เขาดังอยู่แล้วก็บอกประกาศซอฟต์พาวเวอร์หมอลำ มางานสงกรานต์ก็ประกาศซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์ รัฐบาลโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยประธานซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้เคยสร้างความสำเร็จจากคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เลยคุณไปอาศัยความสำเร็จของคนอื่นเขาแล้วคุณก็ไปอาศัยความสำเร็จคนอื่นมาประกาศเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขอส่วนบุญเหมือนเปรตน่ะ ก็คุณไม่ได้สร้างเนี่ย คุณไปขอเขาทั้งนั้นคุณไปแปะเขาทั้งนั้นน่ะ เขาทำดีอยู่แล้วคุณแค่ไปเยี่ยมเขาแล้วประกาศซอฟต์พาวเวอร์หมอลำ ก็คณะเขาดังอยู่แล้ว เขาทำของเขาเองประสบความสำเร็จของเขาเองคุณไปอาศัยความสำเร็จของเขาถ้าเป็น ทางพืชเขาเรียกกาฝาก แต่ทางบุญเขาเรียกเปรต เพราะอาศัยลมหายใจของเขาไง คุณไม่ได้สร้าง ดังนั้น ลมหายใจของทักษิณเนี่ย ชินวัตรเนี่ยก็คล้ายลมหายใจเดียวกันกับเศรษฐาทวีสิน มันเป็นท่อลมหายใจเดียวกันเป็นช่องทางเดียวกันทักษิณแพ้ก็เหมือนพรรคเพื่อไทยแพ้เหมือนอุ๊งอิ๊งแพ้เหมือนเศรษฐาแพ้เหมือนรัฐบาลแพ้เพราะคุณพึ่งลมหายใจของทักษิณชินวัตรคนเดียว นี่การเมืองไทยมัน วิกฤตมากอะ การเมืองไทยมันวิกฤตถึงขนาดที่บอกว่า วันนี้รัฐบาลเนี่ยพึ่งลมหายใจพึ่งการเป็นอยู่ของคนที่ทำผิดกฎหมายอย่างทักษิณชินวัตร มันมีที่ไหนอะรัฐบาลจะอยู่รอดไม่รอดอยู่ที่ทักษิณชินวัตรอยู่ที่คนนอกรัฐบาล เศรษฐาทวีสินประกาศบอกไม่ยุบสภา ไม่ลาออก ผมก็มีความสงสัยที่ประกาศแบบนี้เพราะทักษิณยังไม่สั่งใช่ไหม ทักษิณยังไม่บอกใช่ไหม ผมงงว่าคุณเศรษฐาคุณมีอำนาจตัดสินใจขนาดนั้นเลยหรือ วันนี้คุณทักษิณยังจะเอาตัวไม่รอด18 มิถุนาที่จะถึง เป็นวันที่อัยการต้องนำตัวคุณทักษิณชินวัตรมีพี่น้องหลายท่านบอกว่า คุณตั้มกรุณาเวลาพูดถึงทักษิณอย่าใช้คำว่าคุณนำหน้า บางทีมันก็เผลอนะ จะใช้คำอะไรก็ พี่น้องไปเติมช่องว่างเอาเองแล้วกัน วันที่18ทักษิณชินวัตรจะถูกอัยการพาไปที่ศาลอาญารัชดา ต้องไปทำเรื่อง ต้องไปทราบข้อกล่าวหาแล้วที่สำคัญเนี่ยผมอยากไปดูเหลือเกิน คุณต้องไปอยู่ใต้ถุนศาลนะ คุณต้องไปอยู่ห้องชี้ตัวใต้ถุนศาลก่อนที่จะมีการพิจารณาให้ประกันตัวนะ ผมไปนั่งมาแล้วไปนั่งหลายคดีมาละ ไปนั่งอยู่ห้องนั้นห้องควบคุมการชี้ตัวด้านล่างไปรอว่าจะศาลจะสั่งว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน ไปนั่งร่วมกับนักโทษคนอื่นผู้ต้องหาคนอื่น นี่ เอาแค่นี้ก็ถือว่า สะใจเบื้องต้นแล้วนะ ดูสิว่ากระบวนการยุติธรรมจะให้อภิสิทธิ์กับทักษิณอีกไหมรอบนี้ เพราะคดีปกติคนทั่วไปเนี่ย เวลา ไปที่ศาล ศาล ส่งฟ้องศาลประทับรับฟ้องรอคำสั่งว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน ผู้ต้องหาต้องมาอยู่ใต้ถุนเรือนจำร่วมกับผู้ต้องขังผู้ต้องหาอื่น บางคนนักโทษมาจาก เรือนจำมาพิจารณาว่าจะประกันไม่ประกันตอนแรกเขาไม่มีเงินประกันพอมีเงินเนี่ยศาลก็นำมา พนักงานราชทัณฑ์ก็นำมาที่ศาลก็มาต้องมานั่งรอที่ห้องใต้ถุนศาลเหมือนกัน ดังนั้นวันที่18เบื้องต้นคุณทักษิณก็ต้องไปนั่งรวมกับผู้ต้องหาอื่นที่ใต้ถุนศาลไปฉี่โถเดียวกันกับนักโทษคนอื่น ความหมายหลายคนบอกว่าทักษิณชินวัตรจะไปไหม พี่น้องครับเผื่อใจไว้เลย คดีนี้ต่อสู้กันยาว คดีทักษิณชินวัตรกรณีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ112ต่อสู้กันยาว เรื่องนี้ต่อสู้หลายศาลซึ่งทักษิณชินวัตรและ ฝ่ายกฎหมายเขาทราบดี เขารู้ว่าคดีนี้ต่อสู้กันหลายปีเพราะหนึ่ง ศาลชั้นต้น สองศาลอุทธรณ์ สามศาลฎีกากว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเสร็จสิ้นกระบวนการพิจารณาคดีทางกระบวนการยุติธรรม อย่างต่ำ2 ถึง 3 ปี เพียงแต่ว่าเขาลุ้นสองอย่าง หนึ่ง จะได้ประกันตัวหรือไม่ ประกันตัวหรือไม่อย่างที่เราอธิบายบอกว่าพฤติกรรมของทักษิณ3พฤติกรรมหนึ่งเคยเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม สอง เป็นผู้ต้องหาที่มีอิทธิพลเหนือรัฐอาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม สามเขาไม่ได้เคารพกระบวนการยุติธรรมเลย เขายังกล่าวหาและดูถูกพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการว่าถูกชี้นำกล่าวโทษพนักงานแสดงว่าไม่สำนึกในความผิดจากพฤติกรรม3อย่าง ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้มีการประกันตัวในวันที่18ดังนั้นไอ้3พฤติกรรมนี้เราไปยื่นที่ กองทัพบกในฐานะ ผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษในฐานะผู้ดำเนินการ เป็นคนยื่นอัยการมาแล้วรอบหนึ่ง วันจันทร์นี้ ผมกลัวหนังสือจากกองทัพบกเดินทางช้า เราเดินทางเอง เราจะไปอัยการสูงสุดเอง ไปบอกว่าผู้ต้องหาที่ชื่อทักษิณชินวัตร เป็นผู้ต้องหาที่มีประวัติหลบหนีคดี หนีมา17 ปีกลับมาบอกยอมรับผิดสำนึกผิดแต่เวลาพูดบอกว่าผมถูกยัดเยียดคดีมันคนละความหมายที่พูดเลย เขาไม่ได้สำนึกในการกระทำผิดเหมือนที่กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดและรับผิดแล้วแต่ผู้ที่ธัญบุรีบอกผมถูกยัดเยียดทางคดีเป็นผู้ต้องหาที่หนีมา17 ปีไปอยู่เมืองนอกมา17 ปีพฤติกรรมแบบนี้ ไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยเป็นผู้ต้องหาชั้นเลว ไม่สมควรได้รับการประกันตัว